เฮ้ย
เดี๋ยวนะป้าอยู่หันละ
ปาด
นะมาจากไหนป่า
หลายอยู่เด้
อันนั้น
ปาดปัน
อันนี้ถุงละ 2 โล โลก็มี 70 ก็มี
อันนี้เท่าไหร่นี่
อันนี้เท่าไหร่
นั่นดิ
60
สะออนเนาะ
มึงเห็นคือยายเต่า นะ มึงเห็นคือยายเต่าครับ ถ้าเต่าเขียนติดจังซี่
เออ
ถ้าเต่าเขียนใส่ถุงจังซี่
อันใส่ถุงยางมัน
ซื้อไปนึ่งบ่
ทั้งหมด
ต้ม
ต้มก็ซื้อไปต้ม
เนาะ
ต้มใส่ปลาร้าใส่พริก
เอาไปต้ม เอาไปต้ม
บ่ไปคั่วดอกเนาะ นี่ไง
บ่คั่วดอก
เอาจักถุงซั่นนะ มีเงินหน่อยบ่
บ่มี
มา มา อ่านมาเอา
โอ้ 50 บาทก็ตัวบักใหญ่
สูบบ่มื้อดา
อันตุ้ม
ปลาตุ้ม
กัดใส่ตุ้ม
เอาแม่ เลือกเอาแม่
เลือกเอาแม่
ถุงเท่าไหร่ อันนี้ 50 อันนั้น 100
ไหนนี่บ่
น้องใหญ่หน่อย
นี่ล่ะ 60 บาท
ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียว
ตัวหนึ่งในนั้นเท่ากันนี่
ต้มตัวใหญ่ๆ เบิ่ง ปาด
บ่ อัน มันขายราคาเดียวกันเบิดหน่อยไง
อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเท่าไหร่
50 คือกันล่ะ มันแตก ปลามันแตก
ปลาเขื่อนครับ
หาเงินกัน
ปลานิลจ้ะ ปลานิล
เอามาเพิ่น
คุณถามผม 50 คือกันเบิดบ่
60 70
มีบ่ยาว เอามายืมกันนะ
มีแค่ 30 เพ
อันสองตัว 100
บ่มีเงินหน่อยเลย
บ่มีเงินร้อยบ่
บ่ เนี่ย อันนี้มัน 60
นี่ดิ ตัวนี้ตัวใหญ่
เอาตัวเดียวนี่มันบ่
นี่
เอาตัวนี้บ่
บ่ได้ไป เอาไปต้มให้คนงานบ่
จักแล้ว ถ้าเอาก็เอาตัว
ไปต้มกินสวย แต่ว่าต้มเช้า ต้มเช้าบ่แซ่บอีหลี ต้มสวย
ต้มสวยแม่น
มันฮ้อนเนาะ
เอาอีกถุงหนึ่งค่ะ ใบพันไม่ทอนมาอีกล่ะ
บ่ คือบอกคือกระเป๋าก็ไปอยู่นี่
ตัวเท่าเดิมคือใหญ่แท้
นั่นน่ะเลข 5 ขึ้นก่อน
คือกัน
นั่น อีกจักสองตัวนั่น
ห้าเท่าไหร่นะ
50 คือกัน
มา
แม่นบ่ ขอเบิ่งก่อน เออ 50 นั่นล่ะ
คุณนะ ปาด
ของ
เนาะ เดี๋ยวหาเงินก่อน ได้แล้วบ่ยาว
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวนะป้า อย่าโทร อย่าโทร อย่าไปอยู่
ผู้ใดโทร
บ่ได้
เดี๋ยวเห็นกันอยู่ก็ยังโทร
ลูกค้า
โดนดอก โอ้ ดอกหลายปาน
มันยังหลายอยู่ เดี๋ยวสิไปหา
ฝ่าวมาเด้อ เบิดก่อนเด้ <laughs> ลูกค้าเร่งเราแล้วนะครับ มื้อนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพิ่นมาขายปลานิล
เดี๋ยว
ในกระต่านี่ก็แม่น
ถุงละ คือบอก ถุงละ 100
คือบอกถุงละ 100
กันนั่นละ
เนาะ
ไปเลียกัน เดี๋ยวเพิ่นเอาเงินมาก่อน สะออน
กัดผ้าแล้วใส่ตุ้ม หน้ามัน
กัดใส่หนอง
กัดใส่หนอง ได้หลายมื้อเติบอยู่แล้วหนอง แต่ว่าจะเผลอเท่านั้น
ตุ้มเสียบ่
บ่ได้นอนอยู่หั่นน่ะ เขาจะเอาไปขายก่อน ส่วนมากมันติดกลางเว็นเด้อปลา
ติดยามมื้อเว็นล่ะ ยามมื้อเช้าบ่ค่อยได้
เออ ยามมื้อเช้า
เอาสองตัวนี้แม่นบ่
ติดกลางเว็นปลา มันกัด เฮากัดใส่มันก็ติดกลางเว็น
เอาอีกอะ
เอาไว้บน
ได้แล้ว
นี่ไง
เมื่อกี้เอาบ่
นี่ไงครัว ใส่ลงนะ
เด้
เออ ไปเอา
ไม้จังสิเอาขึ้นมาใหม่
เออ ไปกันเด้อแม่ค่ะ ไปกัน
แล้ว
มันโทรยังข่อยตัดอ้อยอยู่เหมือนกันแม่ว่าซั่น แม่ก็โทรมา
ต้มปลาครับ นี่ เห็นแล้ว
ตัดอยู่อันที่แม่มันโทร